เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม GruBo Channel กันอีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dynasty Hero กันอีกตามเคยเลยนะครับทุกคนก็วันนี้นะฮะเป็น EP ที่ 3 นะครับตอนแรกผมจะทำเป็น EP ที่ 2 นะครับแต่ว่าคลิป 2 คลิปก่อนหน้านะครับผมได้ทำการตัดไปที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันเกินนะครับทุกคนมันเป็น 19 นาทีเนาะทุกคนผมก็อาจจะตัด 10 นาทีกับ 9 นาทีนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่3เนาะของวันนะฮะ ก็จะเป็น ต่อจากคลิปก่อนๆหน้านี้ก็จะเป็นของด้านสกัดสมบัตินะครับว่ามันขึ้นเยอะขนาดไหน ก็เราก็ยังอยู่กับพลังลบอยู่นะครับนี่นะฮะการสกัดสมบัตินะครับ รายละเอียดการสกัดสมบัติแล้วก็อัพเลเวลสมบัตินะครับทุกคนก็การอัพเลเวลสมบัติตอนนี้ผม 29/30 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 6,380 นะครับนี่แล้วก็จะได้สกัดอาจารย์นะครับแล้วก็อัปเกรดอาจารย์มาเนาะ ก็อันนี้ผมพูดชวนงงเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาเอาตรงอัปเกรดก่อนนะครับอัปเกรดอาจารย์ก็จะอยู่ที่โจมตี600นะครับแล้วก็ HP อยู่ที่ 4,500 นะครับแล้วก็จะมีคุณสมบัติของการสกัดนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2/7 นะครับใส่2ชิ้นก็จะเป็น 2-2 นะครับมันก็จะขึ้นเป็นอาจารย์ขั้นที่1เนาะทุกคนเพราะว่าทุกๆ2เลเวลนะครับของการสกัดสมบัติจะเพิ่ม status พิเศษนะครับทุกคน ตอนนี้ค่าสกัดสมบัติโดยรวมนะครับจะอยู่ที่เพิ่ม damage 6% แล้วก็ลด damage อีก 6% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโดยอย่างเดียวนะครับตอนนี้จะมี ตำราไท่ผิงของผมจะอยู่ที่โจมตี660นะครับแล้วก็ฮิตอีก 10% ก็คือความตีแม่นนะครับทุกคน แล้วก็ตัวเต่านี่จะอยู่ที่เพิ่มเลือด 4,950 นะครับแล้วก็หลบหลีก10นะครับทุกคนแต่ว่าแต่ละชิ้นจะบวกไม่เหมือนกันนะครับจะมีกันคริอะไรเงี้ยแบบพวกต้านครินะครับแล้วก็ป้องกันพวกอะไรอย่างงี้นะครับจะต่างกันนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้ลงละเอียดลึกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้แลกมาทุกอันนะทุกคนเพราะว่าทีมผมอาจจะใช้แค่บางอย่างนะครับจะใช้พวกเต่าพวกอะไรนะฮะทั่วไปนะครับ ก็เราจะมาได้ตรงสกัดเยอะมากนะครับกับการอัปเกรดเนาะเดี๋ยวเราจะมาอัพให้ดูกันเลยนะทุกคนนี่นะครับตอนนี้อัพ30เห็นไหมเพิ่มมา 5,000 นะครับแต่ว่าถ้าเราอัพอันที่2นะครับเป็น30ด้วยเราจะได้สกัดเราจะได้อัปเกรดอาจารย์มาด้วยเห็นไหมเพิ่มมาอีก240นะครับแล้วก็จะได้เพิ่มเลือดมาอีก 1,800 นะครับทุกคน เนี่ยเพิ่มมาอีก 11,000 นะทุกคน นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้พลังขึ้นเร็วนะทุกคน เป็นการอัปเกรดสมบัติเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอัพทุกตัวเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่ทำให้พลังผมพุ่งเนาะ
หมดเกมแล้วค่ะว่าข้านั้นน่ารักเหมือนกระต่ายขาว
อันนี้อัพไปแล้วนี่
เมื่ออยู่ในบังคับบัญชาของกองทัพทั้งสาม
แล้วก็มันดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าทุกอย่างที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ สามารถใส่กันได้ทุกตัวเลยนะ กับที่ผมเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเตียวคับนะครับ ตัวนี้นะตำราอู่โหนะครับ แล้วก็จะเป็นยันเสือนะครับ สามารถใส่จิวยี่ได้นะ ทุกคนมันจะเป็นพันธนาการของจิวยี่นะครับ ทุกคน และศาสตรานะครับที่ผมทิ้งท้ายไว้นะครับ ว่าทำไมผมไม่ได้อัพของพวกตัวหลักพวกอะไรไปก่อนนะทุกคนเพราะผมจะเอามาอัพซุนสั่งเซียงนะครับ แล้วก็เตียวครับผมจะไม่อัพนะครับ ผมจะเอาไว้แค่5นะทุกคนเพราะผมจะลงจิวยี่ในเร็วๆนี้นะครับ ทุกคนหลังจากที่ มีตัวละครหลักแบบสมุดเล่มท้ายโผล่ออกมานะครับ ตรงนี้นะ ผมจะลงทีม 4 ที่เป็น full team ของผมทันทีเลยนะครับ ผมจะลงจิวยี่นะทุกคน เพราะตอนนี้ผมรออย่างเดียวนะครับ เนี่ย รอเปิดหีบแดงนะครับ เพื่อที่จะแลกโจจูนะครับ ก็จะรอโจจูนะครับ จะเป็นโจจูนี่เนาะผมจะเลือกโจจูมานะทุกคนแล้วก็จะเลือกจูล่งมานะครับ จูล่งมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น2ตัวนะครับ เพื่อมาเปิดสมุดขุนพล ของตัวชายนะครับ ทุกคนจะเป็นตรงนี้นะครับเนี่ยเล่มท้ายของตัวผู้ชายนะครับ ตัวเอกชายเนาะ ก็จะเปิดพลังโจมตีขึ้นมาอีก 60% เนาะอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรับอันนี้ก่อนนะ ก็จะเพิ่มพลังเยอะมากนะครับ ทุกคน แล้วผมลืมนะครับ ทุกคนก็หลังจากสกัดอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้ลงในคลิปที่แล้วเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคน ก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่จะเพิ่มพลังรบของผมขึ้นมาได้อีกนะ ก็จะเป็นตรงนี้ครับ HP เห็นไหมสมุดขุนพลนะครับ สมุดตัวเอกเนาะเดี๋ยวเราจะมาไล่จากตัวเอกเลยนะครับ สมุดขุนพลนะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะเพิ่ม HP โบนัสนะครับ ถ้าผมมี TLC 1ตัวนะครับเนี่ยถ้าเราเปิดได้ TLC ปุ๊บเรามาเปิดสมุดปุ๊บเนี่ยก็คือเราสามารถแบบขาย TLC ทิ้งก็ได้เอาไปย่อยเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราจะมี status ที่ยังคงอยู่ถาวรนะครับ แบบไม่ต้องลงตัวละครนะครับ อันนี้คือเปิดสมุดเนาะ2นะครับก็จะมีเล่มต้นป้องกันนะครับโบนัสพลังป้องกันเพิ่ม 45% โอ้โห เยอะมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะมาเฉลี่ยรวมอีกทีหนึ่งตอนหลังเกมคือมันจะเยอะมากนะครับ3ครับก็จะเป็นตรงโบนัสโจมตี 45% นะครับ เห็นไหมจะต้องใช้ TLC กับกวนอินผิงนะครับก็คือตัวเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะอันเนี้ยคือเราจะสามารถเปิดได้เลยนะครับต้นเกมคือจะเปิดทั้งหมดนี่เลยนะครับและหลังจากนี้นะครับ พอเริ่มจากเล่มกลางด้านบนเสร็จปุ๊บ จะเริ่มมายากตรงด้านล่างแล้ว เห็นไหมจะใช้เล่าปี่นะครับกับซุนกวนนะครับเพื่อเปิดเล่มกลางป้องกันนะทุกคนเล่มกลางป้องกันจะเพิ่มพลังป้องกันอยู่ที่ 70% เลยนะทุกคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ 70% ในเกมนี้เนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นเล่มท้ายนะครับเล่มท้ายก็จะเพิ่มเลือดอยู่ที่ 80% ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับทุกคนจะใช้โจผีแล้วก็ตั๋งโต๊ะอย่างละ1ตัว ต่อไปนะครับตัวเอกชายนะครับไม่ใช่ตัวเอกหญิงนะตัวเอกชายนะครับจะใช้จูล่งนะครับแล้วก็จะเป็นโจจูนะครับเพิ่มพลังโจมตี 60% มั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีเล่มท้ายอยู่ 60% ด้วยกันนะครับทุกคน และผมได้ทำการเปิดขุนพลสมุทรทุกตัวแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้พลังผมกระโดดขึ้นมามากเลยนะทุกคน นี่นะครับ เห็นไหม มันก็เลยทำให้พลังผมกระโดดนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ ถามว่าพี่ทำไมพลังไม่กระโดดเหมือนพี่เลยแบบสายฟรีสายอะไรอย่างนี้นะครับสายฟรีก็ต้องรอให้ตัวละครเขาแจกมาก่อนนะครับหรือว่าเราเปิดได้สุ่มได้นะครับก็หรือไม่ก็เก็บเศษนะครับส่วนใหญ่ผมเอาจริงๆผมออกมาแต่นี่นะเนี่ยกลุ่มก๊กนะครับเนี่ยกลุ่มก๊กผมเยอะมากนะครับเนี่ยดูดิ กลุ่มก๊กเยอะมากนะครับเนี่ยงอกก๊กกลุ่มก๊กนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีพันธนาการนะเห็นไหมพวกพันธนาการผมไม่ค่อยมีเลยนะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวผมขอเล่นการพนันอ้าวไม่ทันโอ้โหถ้า3เข้านี่เสียใจแย่เลย เฮ้ยดูดิผมวิ่งดูผมวิ่งดิโอ้โหผมนักวิ่งเก่าอ่ะทุกคน เออ ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปรีแลกซ์ ผมว่าผมเข้าเส้นชัยว่ะทุกคนผมนักวิ่งเก่าอ่ะทุกคนเฮ้ยอุนจิอุนจิอุนจิเอาเรื่องเกิน ลุ้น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  เนี่ยถ้า3เข้านี่ผมเสียใจมากเลยนะทุกคนเพราะผมชอบแทงสูงนะครับทุกคน โอ้โห มีแววเศร้าไหมเนี่ย3กับ4เข้านี่เศร้าเลยนะ ไปไปไป GuBo Channel ไปไป โอ้โห โอ้โห ผมว่ามีแวว3มันจะปาด ผมว่า3มันจะวิ่งปาดไปนะรอดู ผมว่ามีแววแล้วแหละ โอ้โห อือหือ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โหผมว่าผมมีแววเสียใจว่ะทุกคน ผมไม่ได้ลงดิโอ้ เสียใจ อ้าว5เข้า <laughs> โอเคครับทุกคนก็ความเสียใจนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับทุกคน มันจะลบล้างได้ด้วยความที่เราไม่คิดมากนะครับทุกคน <laughs> โอ้โหมาแบบนี้นะ พยายามรีทุกๆอันนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะรอแลกพวกนี้ให้มันหมดนะ ผมถึงจะรีหน้าต่อไปนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้พูดคร่าวๆถึงเรื่องสมุดแล้วใช่ไหมครับทุกคนสมุดขุนพลนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับทุกคนการที่เราจะพลังลบเพิ่มขึ้นได้มากกว่านั้นอีกก็คือการนี่ใส่ทหารนะครับเนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับทหารพันธนาการนะครับหรือว่าเป็นทหารแบบช่วยเหลือนะทุกคนไม่เชิงช่วยเหลือสิช่วยเหลือจะเป็นต้องใส่ทีม6นะทุกคนถึงจะมีทหารช่วยเหลือนะ อันนี้จะเป็นแบบ status ช่วยเหลือนะครับ ก็จะมาจากตรงนี้นะทุกคน นี่สมมุติว่าผมซุนสั่งเซียงเป็นตัวหลักนะครับอันนี้ผมใช้ซุนสั่งเซียงเนาะเป็นตัวหลัก ก็จะมีตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นพันธนาการนะครับพันธนาการนะ นี่ใส่ใต้เกี้ยวนะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีอยู่ 20% นะครับทุกคนถ้าใส่ปู้ฮูหยินนะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 22% นะครับ แล้วถ้าผมใส่3ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซุนเซ็กซุนกวนซุนเกียนถ้าใส่ใน3ตัวนี้รวมกันนะครับและผมมีตัวหลักตัวนี้ จะเพิ่มโบนัสโจมตี 18% แล้วก็โบนัส HP อีก 18% นะครับทุกคนเนี่ยถ้าผมลงจิวยี่ในทีมผมก็จะได้ โจมตีเพิ่มอีก 20% นะครับและถ้าผมใส่จูกัดกินจัดกึนอะไรเนี่ยผมก็จะเพิ่มอีก 32% นะครับทุกคนเป็นเลือดนะฮะเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ช่องยังไม่พอนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ใส่เนาะทุกคน ตอนนี้ผมก็เลยใส่เป็นโจโฉมานะครับเพื่อเอา damage ของเตียวเลี้ยวเนาะเอ้ยไม่ใช่เตียวเลี้ยวเตียวครับนะครับทุกคนขออภัยทุกคนเนี่ยเป็น damage ของเตียวครับเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมรอผมลงจิวยี่เสร็จปุ๊บผมก็จะเอา เนี่ยพวกพันธนาการทั้งหลายของงอกกมาลงนะครับ มันก็จะได้เพิ่ม stat ทวีคูณขึ้นไปอีกนะทุกคนก็หลักๆประมาณนี้นะครับที่เป็นพลังของผมเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องสกัดอุปกรณ์ศาสตราสกัดสมบัติอะไรอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็การอัปเกรดเลเวลทะลวงนะครับอัปเกรดอุปกรณ์ หรือว่าจะเป็นสมุดขุนพลนะครับ ก็คร่าวๆหลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคน ก็ใครนะครับที่ ยังไม่มีกิลไม่มีอะไรอยู่นะครับต้องหากิลนะทุกคนเพราะว่าเราสร้างอยู่เองคนเดียวไม่ได้นะครับเวลาเราตีบอสตีอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อย drop ตรานะทุกคนตราจะไม่ drop นะครับมันจะไม่ตกให้เลยนะมันแทบไม่ตกเลยนะถ้าตีไม่ถึง5คน10คนอะไรของโควต้าเขาน่ะ นะทุกคนก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะครับเนี่ยกิจกรรม7วันนะครับสำหรับใครที่เล่นทีม3ไม่ต้องน้อยใจนะครับได้น้อยกว่าทีม4แค่นิดหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่ามันจำเป็นต้องลงทีม4นะครับถ้าเราจะเคลียร์ให้มันสำเร็จแบบผมเนี่ยให้มันสำเร็จหมดนะครับมันต้องใช้4ตัวนะครับเนี่ยอย่างน้อย4คนนะครับเห็นไหม ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะว่าได้ต่างกันนิดเดียวจริงๆครับนิดเดียวนะครับ แล้วหลังเกมผมบอกเลยว่าเคลื่อนช้ากว่า 3 แน่นอน ทีมผมจะเคลื่อนช้ากว่าทีม 3 นะครับ เพราะว่า ทีมผมจะได้พลังแค่ต้นเกมนะครับ แต่ว่าหลังเกมผมจะช้ากว่าตรงที่สกัดอุปกรณ์ยากกว่าทำตัวแดงยากกว่านะครับ แล้วก็ ทำเลเวลยากกว่าทะลวงยากกว่านะครับ มันจะใช้ทรัพยากรเยอะเนาะทุกคนก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่คิดจะเล่นทีม 4 เนาะผมแนะนำให้เล่นทีม 3 นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่มีเงินมีงบประมาณที่จะเติมนะครับ ทีม 4 ทีม 5 ทีม 6 ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ผมก็ยังแนะนำให้เล่นทีม 3 ทีม4อยู่ดีนะครับ เพราะว่าแบบทีม 4 ไม่ใช่ทีมใสเลย <laughs> ผมรวนๆแล้วโดน <laughs> ผมจะบอกว่าทีมซุยซูยี ก็ทีม 3 ทีม 4 นะครับ ก็ผมแนะนำให้เล่นทีม 3 ทีม 4 ให้มัน full นะครับ แบบของขั้น 2 สีทองแบบทั้งตัวก่อนนะ ค่อยเพิ่ม 5 6 ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนาะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนผมจะขึ้น1,000 sub แล้วนะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามและให้กำลังใจผมมาเนิ่นนานนะครับ เป็นเวลา 2 เดือนแล้วนะ ทุกคนก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะครับ ทุกคนขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ ไม่ว่าผมจะ อัพช้าเป็นไข้ปวดหัว ทุกคนก็ยังคอยอยู่ข้างผมเสมอ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบทุกๆอย่างเลยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากๆจากใจจริงๆเลยนะครับ ทุกคน ก็ถ้าหากคลิปนี้มีคำพูดหรือคำจาที่บางคนอาจจะฟังไม่เข้าหูไม่เข้าตานะครับ ก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดผิดพูดเบลอๆหน่อยนะครับ พูดไม่รู้เรื่องหรือผมอาจจะ พูดไม่ค่อยเข้าหูใครนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ